ครับจากสถานการณ์การระบาดโควิด สิบเก้า ตั้งแต่ต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับมีการระบาดทั่วประเทศไทยแม้กระทั่งในจังหวัดบุรีรัมย์ของเราเองในกระบวนการที่จะทำให้ควบคุมการระบาดได้ดีและยั่งยืนนะครับก็คือเรื่องของการได้รับวัคซีนนะครับของประชาชนไม่น้อยกว่าร้อยละห้าสิบถึงร้อยละเจ็ดสิบของประชาชนในจังหวัดนะครับก็คือไม่น้อยกว่า แปดแสน คนครับ จึงขอเชิญชวนประชาชนชาวจังหวัดบุรีรัมย์ของเราครับร่วมรับวัคซีนโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้ซึ่งจะเริ่มดำเนินการตั้งแต่เดือนมิถุนายนเป็นต้นไปนะครับสำหรับภาวะแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นจากการฉีดวัคซีนไม่ว่าจะเป็นปวดเมื่อยมีไข้เนี่ยถือว่าเล็กน้อยนะครับจากการฉีด หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนเศษของชาวจังหวัดบุรีรัมย์ที่ผ่านมาครับเพราะฉะนั้นอยากให้ประชาชนชาวจังหวัดบุรีรัมย์ของเราตัดสินใจร่วมฉีดวัคซีนนะครับให้มากที่สุดเพื่อให้เรากลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติสุขให้เร็วที่สุดครับต้องขอขอบคุณความร่วมมือของอสมแล้วก็ความร่วมมือของประชาชนทุกคนนะครับในการให้ข้อมูลในเรื่องของความต้องการฉีดวัคซีนกับอสมเพื่อให้พวกเราได้ผ่านพ้นวิกฤตการระบาดโควิด สิบเก้า ครั้งนี้ไปด้วยกันครับ